สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกเรื่องการคำนวณนะครับ ถมดินนะคำนวณดินว่าต้องใช้ประมาณกี่คันอะไรยังไงนะครับ ในการถมดินนะ ก็ตอนนี้ยืนอยู่ที่เฟสสี่นะครับ ก็ผมก็กำลังจะเตรียมถมแหละนะครับ ก็ เอาสูตรคำนวณมาฝากกันนะครับ ว่าเฮ้ยเขาคำนวณกันยังไงว่าถมดินเนี่ยมันใช้กี่คันนะครับ คิดยังไง เออคิดไม่เป็นนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้สอนแล้วกันนะครับ จริงๆก็คิดไม่ยากนะนะครับ ก็คือเขาจะคิดกันเป็นคิวนะครับอ่าคิดกันเป็นคิวรถหกล้อเนี่ยประมาณหกคิวรถสิบล้อประมาณเก้าคิวรถพ่วงประมาณสิบแปดคิวอ่าเนี่ยอันนี้คือคร่าวๆนะที่เราจะต้องรู้ว่ารถเนี่ยมันประมาณกี่คิว เราสอบถาม สอบถามก่อนได้นะว่าเฮ้ยพี่รถสิบล้อบรรทุกได้กี่คิวอ่าแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ standard ทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับ แถวบ้านผมที่ผมผมก็จะประมาณนี้นะครับหกล้อหกคิวสิบล้อเก้าคิว รถพ่วงสิบแปดคิวนะครับอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าว่ามันต้องใช้กี่คันนะครับ ที่ดินที่เราจะถมเนี่ยมันต้องใช้กี่คันนะเราจะรู้ได้ไงมาฟังกันนะครับ อย่างแรกเลยนะ เราต้องคำนวณเป็นคิวนะครับ ที่ดินของเราเนี่ยว่าจะถมกี่คิวนะครับคำนวณยังไงล่ะนะครับคำนวณก็คือสูตรคำนวณเป็นคิวเนี่ยก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ มันจะออกมาเป็นคิวนะนะครับ ที่ดินเรากว้างเท่าไหร่หน่วยเป็นเมตรนะ สมมติที่ดินเรากว้างยี่สิบเมตร อ่าแล้วก็ลึกสี่สิบเมตรอ่าก็คือยี่สิบคูณสี่สิบ แล้วเราจะถมสูงเท่าไหร่นะครับอ่าเราก็ต้องมาวัดหน้าที่ดินเราว่าเฮ้ยเราจะถมสูงขึ้นมาเท่าไหร่ดีอ่าสมมติสมสูงขึ้นมาหนึ่งเมตรอ่านะครับเราก็เอายี่สิบคูณสี่สิบก็คือกว้างคูณยาวแล้วก็คูณความสูงก็คือหนึ่งเมตรนะครับยี่สิบคูณสี่สิบคูณหนึ่งจะออกมาเป็นจำนวนคิวนะครับอ่าพอเรารู้จำนวนคิวแล้วนะครับเราเอามาหาร หารจำนวนคิวรถบรรทุกนึกภาพไหมสมมติ สมมติเมื่อกี้นี้ออกมาเป็นแปดร้อยคิวเราจะเอารถหกล้อถมนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่ารถหกล้อเนี่ยมันกี่คิวอย่าง standard รถหกล้อทั่วไปก็หกคิวเราก็เอามาหารหกนะครับมันจะออกมาเป็นจำนวนคันอ่านะครับงงไหมถ้าใครใช้รถสิบล้อถม เราก็เอามาหารเก้ามันก็จะออกมาเป็นจำนวนคันอ่านะครับประมาณนี้เราต้องถามคนถมดินก่อนว่าเราใช้รถอะไรถมได้แถวเนี้ยอ่าสอบถามผู้ใหญ่บ้านอบตก่อนว่าเฮ้ยพี่รถพ่วงเข้าได้ไหมยิ่งรถใหญ่เนี่ยมันจะยิ่งถูกลงนะครับยิ่งรถใหญ่นะนะครับแล้วเราก็เอาคูณจำนวนคันไปแล้วเราก็ถามคนถมว่าพี่ถมคันเท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะเราก็สามารถคูณได้เลยนะครับคูณจำนวนคันไปเพราะว่าเรารู้แล้วว่าใช้กี่คันแล้วเราก็ถามเขาว่าคันเท่าไหร่เราก็คูณไปอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับประมาณนี้ถ้าให้เหมาถมเนี่ยเราก็ต้องคิดได้เบื้องต้นว่าเฮ้ยมันแพงเกินไปเปล่า <laughs> นะครับแพงเกินไปไหมเหมาเราเอาเป็นคันดีกว่าไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็วิธีสูตรคำนวณการถมดินนะครับประมาณนี้ง่ายๆกว้างคูณยาวคูณสูงออกมาเป็นจำนวนคิวแล้วก็มาหาร เอามาหารเขาเรียกว่าคิวรถนะใช้รถหกล้อก็หารหกไปใช้รถสิบล้อก็หารเก้ามันก็ออกมาเป็นจำนวนคันอ่านะครับแล้วเรารู้จำนวนคันแล้วนะครับเราก็ถามว่าคันละกี่บาทเราก็คูณไปเลยแค่นี้เองนะครับสำหรับการถมดินนะครับของผมนี่เฟสสี่นะครับของผมก็น่าจะถมไปน่าจะเกือบเกือบล้านนะ <laughs> ห้าไร่ที่ดินห้าไร่แต่มันถมสูงไว้มากนะครับ ถมประมาณน่าจะห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับเปิดรับสมัครแล้วนะครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่นสิบสามนะนะครับเรียนวันที่หกถึงวันที่สิบมีนานะสอนสดนะครับแต่ว่าเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะถ้าใครสนใจสมัครเข้ามาก่อนเนี่ยก็จะได้เรียนย้อนหลังของรุ่นสิบสองก่อนได้เลยนะครับแล้วก็รอเรียนสดวันที่หกถึงวันที่สิบมีนาคมนี้สอนตั้งแต่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับมีทุนไม่มีทุนนะครับเริ่มได้นะนะครับสอนเรื่องกู้ธนาคารให้ลูกค้ากู้เรากู้อ่าไม่มีทุนก็กู้ธนาคารถ้ามีทุนก็ทำได้นะครับแบ่งแยกนามเดิมได้ไม่ต้องซื้อที่ดินก่อนก็ได้มัดจำเขาไว้ก่อนได้นะครับสอนทุกรายละเอียดตั้งแต่ไม่เป็นเลยนะครับใครอยากมาศึกษาหน้างานจริงอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับโครงการ The Win Home ก็ยินดีเลยนะนะครับใครสนใจสมัครก็ทักไลน์ได้เลยครับ